อ้าว มาถ่ายอีก นี่ไง นี่ใกล้เต็มแล้วเนี่ย ขุดตั้งนานแล้ว ทำไมมันไม่เต็มสักทีวะ ทำไมไม่เต็มสักที นานไม่เต็มเนี่ย ใช่ ใช่ นี่ไง มันทำไมรถหนักจังวะ คุณยึดวะ ทำไมรถหนักมากวะ โห มันไปไม่ได้เลยเนี่ย
เจ้าบ่เลี้ยวซอยหน่อย เจ้าตรงมา บ่ตันบ่ ก็นั่นจะบอกเลี้ยวโค้งมะขามเทศ เฮ้ย ลูกนั่งอยู่ซื่อ
มา น้ำเลย เออ
ที่ไหนวะ
เออ เฮ้ย ดินยังไม่หมด เล่นสองรอบนะ รอบสองเล่นป๊อบอิท
ผมเนี่ยมาสม
อันนี้ก็หมกเลย
ผมบ่ได้มา
ผมบ่มาบ่ได้
กดตรงสีม่วง
นี่เดี๋ยว
กดตรงสีม่วงอย่างเดียวเนี่ย ก็ไปเล่นจ้ะ เล่นถึงสามรอบ รอบที่หนึ่งเล่นดิน รอบที่สองเล่นป๊อบอิท รอบที่สามเล่นอะไรวะ เล่นปั่นจักรยาน ไปเริ่มกัน ปั่นจักรยาน
ได้ไหม
มาจักรยาน
ตังค์มายืมก่อน
จ้าง 100 นึง ไป
จบ รอบที่หนึ่งเล่นดิน รอบที่สองเล่นป๊อบอิท กลับมาทีแล้ว บ๊ายบาย